เอากล้องมาถ่ายด้วย
ฮะ
กล้องนั้นน่ะ ไม่เอากล้องนั้นมาถ่ายด้วย
ไม่เอาอ่ะไม่คุ้น
มาถึงทางเลี้ยวซ้ายมือจะมีนักเดินเรือ8บุคคลสำคัญของโลก ไม่ว่าจะเป็นมาโคโปโล วัสโกดากามา บาโทโลเมดิอาส เจมส์คุก ที่จะพาทุกท่านไปยังจุดเริ่มต้น ผ่านใต้ท้องเรือซานต้ามาเรียลากหีบสมบัติ เส้นทางสายไหม จะพบอารยธรรมของชนเผ่าพื้นเมืองจะสามารถนั่งพักหย่อนใจจิบเครื่องดื่มชิลๆกับบรรยากาศในช่วงค่ำคืน แต่มาในแบบ
แล้วก็มาเจอเรือ
ชอบเรือที่สามารถเลือกที่จะปกครองได้นะคะ
มันเหมือนแบบสวนสนุกอะ
ไปไหนอะคาเฟ่ตรงไป
ด้วยเนี่ย ก็คือมีหลายร้านอยู่ในนี้อะ
ร้าน
นี่ดูหอยตะปูนยักษ์ อลังการมากเลยเนี่ย คือลูกพามากินขนม ที่ร้านที่หัวหน้าซื้อไปให้กินแล้วมันอร่อยมากใช่ไหมลูกก็เลยตามมาว่าร้านเป็นยังไงไม่เคยมา เสร็จแล้ว เจอป้าย คาเฟ่ที่นี่กัปตันเรือก็เลย ลองเปิดไอ้ TikTok ดู ปรากฏโอ้โหโคตรอลังก็เลยมาเลย นี่แพะ ปลาหมึกยักษ์ octopus
เอเลี่ยนเลยว่ะ
ฮะ octopus octopus มีดนตรีสดด้วย
มีทำลูกโป่งให้ด้วย
How to roll ปูยักษ์ปูยักษ์ Mountain Mama โอ้โหแพ้หลงมากินอาหารปลาอยู่ตรงริมสระ Tea House Coffee Bar เปิดตั้งแต่8:30ถึง4 ทุ่มครึ่งทอสคาน่าเปิดตั้งแต่11:30ถึง2 ทุ่ม